สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนผลการเลือกตั้งผู้กองเขียวก้มกราบขอคะแนนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเพจข่าว เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม ได้โพสต์ข้อความระบุว่าก้มกราบไม่เป็นผลผู้กองเขียวแพ้เลือกตั้งอบต.เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้รายงานบรรยากาศการนับคะแนนของหน่วยเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเพราะว่ามีชาวบ้านได้ออกมาดูการนับคะแนนของผู้สมัครนายกอบต.และสมาชิกอบต.เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะผู้กองเขียวหรือร้อยตำรวจเอกวีรพงษ์แดนพิมายผู้สมัครนายกอบต.เบอร์หนึ่งเนื่องจากก่อนหน้านี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการหาเสียงของร้อยตำรวจเอกวีรพงษ์แดนพิมายหรือผู้กองเขียวผู้สมัครนายกอบต.เบอร์หนึ่งเดินถือโทรโข่งคู่ใจพูดประกาศชูนโยบายของตนเองในการจะเข้าไปทำหน้าที่นายกอบต.กระเบื้องใหญ่โดยผู้กองเขียวได้ก้มลงกราบเท้าชาวบ้านสามครั้งเพื่อขอคะแนนเสียงนั้นล่าสุดผลการนับคะแนนพบว่าผู้กองเขียวแพ้การเลือกตั้งโดยได้คะแนนเพียงสามร้อยสองคะแนนเท่านั้นส่วนผู้ที่ชนะได้คะแนนไป หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ คะแนนคือนางสุกัญญาฟุ้งพิมายอดีตนายกคนเดิมโดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าหลังทราบผลคะแนนของตัวเองแล้วเจ้าตัวไม่รู้สึกเสียใจเลยเพราะเจ้าตัวตั้งใจที่จะอาสาเข้ามาทำหน้าที่นายกอบต.กระเบื้องใหญ่ที่ผ่านมาในการเดินหาเสียงตนเองก็รู้สึกเหนื่อยเพราะต้องก้มกราบเท้าชาวบ้านทุกหลังคาเรือนแต่มาวันนี้ได้ทราบผลคะแนนแล้วก็ดีใจที่ยังมีคนรักและชื่นชอบนโยบายของตนเองและถ้ามีโอกาสจะขอลงสมัครเลือกตั้งอีกเพราะตนเองตั้งใจจะอาสาเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวตำบลกระเบื้องใหญ่อยู่แล้วอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้นะครับอีกสี่ปีสมัครอีกครั้งอาจจะได้ตำแหน่งก็เป็นได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ